Endlessly for you, for you, for you.
ไรบิยอน
เป็นดาวโดนไก่ยิงมา
อาณาจักรแห่งความบันเทิง ภูมิใจเสนอ
แป๊บนึงนะกูไปตกปลาแป๊บนึง
มันมาเลย
โปเกมอนแมวเศร้าเหงา7 วัน
ทำไมนั่งเหงา7 วันด้วย
ไม่รู้
ควายวันบ้านมี6วันมี8วันไหมล่ะ
เอาทำไมถึงมันต้องเหงาอยู่ตั้ง7 วันทำไมมันไม่เหงา 2-3 วันล่ะ
เอ้า ก็มันเป็นเหมือนมึงอ่ะ
เหี้ยเจ้า
เพราะกูเหรอเนี่ย
เฮ้ยโบนัสมาเว้ยโบนัสมาเว้ย
เอามาดิโยโย่
ดึงดึง
อย่างนี้มันอยู่ข้างบน
อ้าวเหี้ยกำโยโย่
เมียมาเลยเฮียกูยังไม่ได้ดึงนะ
โยโย่
เดี๋ยวได้ข่าวเมื่อคืนโหดอะโบนัส
อ้าวเหี้ยกดผิด
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ละ
สัส
ความจริงในวันนี
อย่าเลย ยาเป็นชุดอะ
้แม้ทำ
หมดแล้วมีแค่2 ชุดเอง
เฮ้อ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 
ไอ้กันอะ
เดี๋ยวมึงก็โดนเขาด่าไอ้สัสอยู่ดีไม่ว่าดี
โดนด่าทีนึงลุกไม่ขึ้นแล้วโอบอกเลยยืนไม่ขึ้นเลย
โอ้ยเมื่อย
ทำอะไรกันอะ
เอฟ
เรียนหนึ่งกับเราเปล่า
เหงาเล่นไม่เป็น
กาก
นี่
ใช่เพิ่งรู้เหรอ ว่าเพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้เหรอ
เมื่อวานแม่งกากหนีไปนอน
โอ้โห ตีอะไรวะน่ะ
ตี 2เอง เรานอนตั้ง6 โมงเช้า7 โมงนู่น
พางานป่านนี้เฮียวาคงยังไม่ตื่นนะมั้งเนี่ย
ว่าตื่น8 โมง
ไอ้ว่ามันตื่นตอนเช้าไปวิ่งออกกำลังกายก่อนด้วย
ไม่มึงไปห้องน้ำก่อน
ไอ้วาไม่พาแมวไปเดินเล่นวะตอนไปวิ่ง
ฮะ โอ้โหเดี๋ยวแม่งหายดิไอ้เหี้ย
พาอีเหมียวไม่มึงก็จุงอีเหมียวเหมือนหมาใส่ปลอกคอใส่แล้วก็หิ้ว
แม่งข่วนเชือกขาด
แล้วเวลากูวิ่งมันมึงเคยเห็นว่าแบบเดินเดินอยู่แม่งก็ลงไปนอนเดินเดินอยู่แม่งก็ลงไปนอน
หอ
ต้องอุ้มมันพี่ก็อุ้มมัน
แล้วแม่งแง้มหน้าไอ้ควายจะ
ไอ้วาเห็นกระเป๋านักเรียนมั้ยจับมันยัดใส่นั้นอะเปิดซิปไปนิดนึงให้มันหายใจแล้วก็พามัน
ขัง
เอ้ยแกต้องทำแบบไอ้นี่ไว้แบบเป็นลูกอ่ะ
วิ่ง
เอาเป้ไว้ข้างหน้างั้นแล้วเอาแมวใส่ลงไป
อ๋อ
เหี้ยคนมองหมดเลย
อ่ะ
แมวเก่า
อ๋อ เคยทำ
เออ
ไม่ใช่
แต่
แล้วมันก็กระโดดไง
ข้างหน้าเป็นอะไรวะข้างหน้าเป็นแป๊บซี่เว้ย
ไอ้บ้า
บินเก้า
มันกัดคือ
เล่นอะไรกันเนี่ย
F
AR เหรอ
เอส
2
ไอ้วาเขายังไม่เริ่มมึงจะรีบพาไปไหนวะ
เล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย
ไอ้วา
เต็มแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เทพจะเล่นน่ะ
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
บอกช้าไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเตะสองบังให้
เฮ้ยโหวต
ไอ้โอไอ้ลุงมึงโหวตดีแน่จริงอ่ะ
โหวตปะล่ะเอ้ยรอ
ดูมันเล่นก่อนดูมันเล่นก่อน
เออเมื่อวานอีสัตว์เมื่อวานมีคนโหวตโบนัสเครื่องชิบหายเลย
เออแม่ งก็เตะโบนัสเว้ย
อุ้ยไอ้ชิ้นเหลือ16 โอ้โห
กลัวเหรอ
เออแม่งเตะโบนัส
มึงกลัวใช่ปะ
โอมเลือดกูเหลือ16ว่ะแก้แค้นดิเฮียกูแก้แค้นไม่ได้
คนไหนคนไหน
ฮะที่แม่งอยู่ในเออ่ะเอาดิ
กูจำชื่อได้เลยสัตว์ ESG Cam
เอาดิไอ้สัตว์แก้แค้นให้หน่อยดิโอเม่ แม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูล่าก่อนเอา
ตายหาอะไรเหี้ย
เลือดเหลือ 16เลยกู
กลางพวง
เรากูโหดก่อนไอ้สัตว์จะไปท้าแม่ง1-1อ่ะ
เอาแม่งเลย
เออบ้าบุยตกใจ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูยิงไอ้โลทำไม
ไอ้ ตกใจ
กูยิงไอ้โลทำไม
ตกใจ ไอ้เหี้ยโดนคิดลูดเย็ดแม่
โลเห็นว่าไม่กูยิงมึงอะ
เออ กูยังงงมันยิงกูทำห่า
ทุกคนออกมาเราจะเล่นด้วย
เมาส์ปิดเคส โหวตใครเล่นกากโหวต
อุ้ยยศบ้างเล่นโหดอ่ะ
ไอ้คิดว่าโหดทุกคนเลย
เราโหดกว่าเว้ย
เข้าเกมแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เฮ้ยยศบ้างมันโหดเตะไม่ได้ว่ะแม่งที่สองอ่ะ
ใช่เหรอ
ใครได้ที่โหลเตะออกไป
เออมึงกดแท็บด้วยเลย
อ้าวเหี้ย
ที่โหลก็แคนกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโล
ไอ้เหี้ยที่หลัวที่โหลพวกกูเนี่ยแหละ เหี้ย
ไอออกไป
เฮ้ย กูไม่โล
ไอ้เหี้ยใครพร้อมแฟนใส่กูวะ ยิง
เว้งอ่ะ
ไอ้เหี้ยลงแน่
แม่ง
ล้อเล่น แต่ยังอยู่แบบ
ไอ้โอมโอมดูโอมดูโอมดูไม่ให้มันออกเว้ย
กับดูเกากู เฮ้ยมึงปล่อย
โอม
ดีกันเหรอ
โอมให้มันออกเว้ยโอม
โอ้
ไอโอมโดนเอ้ยไอ้ลุงโดนยิงตรงไหนฝั่งไหนขวาเหรอ
ขวาเออข
ขวาบนขวาล่าง
วาล่าง
เสนโซโย
มีป่ะ มีโอม
มีแน่นอน
ตาย
อุ้ยเซนใจยากไอ้เหี้ย
มีอีกเหรอ
ซ้ายสุดซ้ายล่างสุด
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนกลางลูด
ซ้ายข้างหน้าเลยอ่ะ ซ้ายตัวนึง
หมดแล้ว
คุณผู้หญิงซากุระนะ
หมดแล้วตายหมดแล้ว
ตายหาแล้วเหรอ
โอเค
โลตายแล้วเหรอโห
เฮ้ยเย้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 
ตายหลังมึงอะ
ไอ้เหี้ยมันสามตัวเลยนี่หว่า
ก็บอกแล้วไอ้ซ้ายตัวนึง
ไอ้เซนมึงใช้ปืนอะไรมึงเป็นแบ็คแมนมึงก็ต้องเป็นแบ็คแมนมึงก็ต้องบินได้ นี่ไง <laughs> บิน
เอา
ไง
ได้
ลืมเปิดเสียง
บิน
แม่ก็หลับ
ไอ้สัตว์เอ้ยเปิด
ได้เลย
ได้
เสียง
บินได้เลย
อ่อนให้ยิงเยอะเดี๋ยวแม่งก็ไม่สู้อีก
เฮ้ย
นะกูมั่นใจในทีม
ยศดอกยศแม่มันเตะไปได้จริงว่ะยศดอกมันเอาเรื่อง
02แล้วนะ
เออ แต่มึงเล่นเล่นบีบๆให้มันอยู่ข้างล่างจะได้เตะ
อุ้ยเจ็ดเค wallhack ด้วย
เฮ้ยเหี้ยระเบิด เกือบ
โอ้ลงไม่ทันเนี่ยนะ
อยู่นะ
กลาง
กลางบนซ้ายบนขวาใช่ปะ
ข้างล่าง
โอ้
ข้างล่าง
ยไม่สู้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 
ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวมั้ง
ไปเอ เข้าเอดีกว่าถ้าจะเข้า โอ้มันเยอะอ่ะ โอ้ยเชี่ยกลางตึมเอาเว้ยลูดดิลูดลูดลูดเย็ดโป้ ดูแม่งลูดดิ
ตาย
โอ้ขอ
ดูแม่งลูดดูแม่งลูดดูดูดูยัดแม่ดูแม่งลูด
อีกตัวนึงขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
เอาโอ้ยมัน reload ลูดลูดโอ้เกือบได้
โอ้ นะครับไอ้ลุงไปมุมกูไปมุมกูไปมุมกู นั่นแหละเลยขวาขวามุมนี่แหละเออ
เลย หันไปโน้นเออ
มาแล้ว
โอ้เสียงตีน
เว้ยย่องเว้ย
เอาแล้วครับจังหวะนี้คุณเฮ้ยจุ๊บปั๊บเย็ดโป๊
เอาดิเอาดิเยี่ยม
เอาดิเอาดิเออ หลังเออนั่นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยจุ๊บปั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 ๊บเย็ดเปอ
เอ อกูบอกแล้วมุมโหดมุมโหด
รู้จักเปล่าคุณลุง
มุมโหดมุมโหด
รู้จักเปล่าคุณลุง
เฮ้ยยศบ้างยศบ้างไม่เอาด้วยแล้ว
ดึงหน้าแป๊บดึงหน้า
ไอ้เตะยศบ้างเลยยศบ้างไม่โหดแล้วยศบ้างไม่โหดแล้ว
เอาดิมึงเสียสละ
ถามโบนัสก่อนโบนัสอยู่เปล่า
อยู่
เอ้ยเตะป่ะเตะป่ะเตะป่ะ
เตรียมเสียบ เตรียมเสียบนะ เอาดิใครจะเสียสละ1,000 บาทใครตังค์เยอะ
กูเตะกูเตะเองกูเตะเองคนไหนวะ
กูมีอยู่ 9,000เนี่ย
เซิร์ฟไหนสรุปก่อน
ชื่ออะไรวะ
A D O
เซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่
L F
เข้าเลยบรัดหลุด
เซิร์ฟ 4ห้อง8
ฮะแล้ว
ใช่วะห้อง 8ห้อง8 เออ
กูหลุด
ไหนวะลุง
มึงหลุดออกจากเกมเหรอ
พี่กูแม่งรีเน็ตไม่บอกกูเลยเหี้ย
โบนัสเราเข้าเลยห้อง8
เอาไงโรมี่เข้าไหน
นะ ไม่รู้กูโดนแฟดอยู่มาอีกแกเอาอีกแก
โอ้โห
เพิ่งหายก็โดนอีกแล้ว
ด่านอะไรอ่ะ
เอมเบสซี่
ฝาด
เอมบ s ซี
รถดำอ่ะ
ไปบีกับกูหน่อยดิ โรมี่
ไปบีหากูมาเอ
เอเหรอไปดิไปดิ
เข้าได้ละมีหลังรถหลังรถ
ตรงไหนตรงไหน
หลังรถท้ายรถอ่ะ ไอ้วาระเบิดสู่มาข้างรถก็ได้
โอ้โหเหี้ยตายที่
ข้างรถอ่ะนั่นไง ตายละ
เฮ้ยกลาง
เออโอมดูนั่นนะโอมไม่ต้องหรอกเพื่อนดู
ใช่
อ้าวทำไมตัวไอ้ลุงมันวิ่งชนกำแพงอยู่วะ
มันหลุดไง
มันจะหลุดแล้วล่ะ
โอ้ยหูแม่งปาดกลางเก็บกลางเก็บ
เฮียแล้ว เฮียแล้ว
กลางมาแล้วนะกลางมาแล้วนะกลางมาแล้ว
เรียบร้อย
ว่าหลังวะหรืออยู่ไหน
มารีโหลดอยู่ เลิก
อ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอ๋อไอ้เอาวาง มันวางข้างเหรอ
ไอ้เหี้ยกวนตีนเนี่ย
ถ่วงไว้ดิถ่วงไว้ถ่วงไว้ ยังมีไอ้ลุงเป็นตัวถ่วงให้อยู่
แก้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 เอาเลย
ถ่วงไว้ถ่วงไว้ ไม่เป็นไรมีไอ้ลุงเว้ยไอ้ลุงเป็นตัวถ่วงให้เว้ยเอ๊ะ200
200เลย200
เฮ้ยพอดีเลยไอ้ลุงหลุดพอดีเลยอ่ะไอ้ลุงถ่วงให้เสร็จไอ้ลุงหลุดไอ้ลุงหลุดเลย
เพราะกูใช่ไหม
เออ
มึงคนเดียวอ่ะ
ขอบคุณกูซะ
ชนะเพราะมึงเลยนะ
เอ้ยแต่ทำไมตัวมึงยังไม่หลุดวะ
เพิ่งหลุดเนี่ยอ้าวแต่ทำไมในเกมนี่ไงออกแล้วออกแล้ว
ไม่มันยังไม่ออกจาก นี่โบนัสโบนัส
ไม่ออกแล้ว
ช้าอดหมดนะจ๊ะ
เพราะกูเว้ยมึงต้องขอบคุณกูเว้ยจริง
มึงต้องเห็นกูเยอะกูเยอะกับครึ่งชั่วโมง
เมื่อกี้
ไอ้ยังไงคงหัวร้อนตายอ่ะ
เอ้าไอ้ลุง login ใหม่
แต่ยิงก็ยิงไม่โดนนะเว้ยไม่กล้ายิงด้วยแต่หรอก
เจอกูเน็ต
ไม่เห็นมีใครเข้ามาในห้องเลย
หัวร้อนกูบอกให้
ออกมาแล้วอยู่ฝั่งโน้นนี่ไงโบนัส
โอ้โหดูโบนัสมันกลัวดิโอ้
โบนัสไปอยู่ฝั่งโน้นอะ
โอ้โบนัสจบแล้ว
แม่
จบแล้วโบนัส
แนว
ทำไมเห็นฝั่งนี้มัน
นับ
เป็นสายให้หน่อย
ว่าง
นี่
เป็นสายให้หน่อย
โอ้ยจะ
ขวาสุดขวาสุด
ท้า
เจอละ
มาแล้วกดขามาแล้วโลมี่
โอ้ โรนอสซี่ลูด
โอ้เจ็บว่ะ VIP
เออโอ้ตายหมด
กูยิงเจ็บสองตัวเลยเมื่อกี้ VIP กับนอย
แม่เห็นฝั่งนี้มันว่างอ่ะ ก็เลยกดเข้ามาเลย
โอ้จบแล้ว เอ้ยเพื่อนเขาเอได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดอู้เกือบ อ้าว
เข้าได้เฮ้ยมันรอดมาได้ไงอ่ะ
เอ้าไอ้โอมตายงง
เพื่อนรอดได้ไงอ่ะ
อยู่ไหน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 
สายสุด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 เลย
ไอ้โบนัสยังไม่ตายเว้ยระวังไอ้เหี้ยเอาเว้ย โบนัสอยู่ไหนอ่ะบอกหน่อยเด
โบนัสอยู่บี
ดูให้หน่อยเพื่อน
ไม่ดูอ่ะเกลียด
โอ้โบนัส เอาโบนัสดิ
แล้ว
ไอ้เหี้ยโดนโบนัสยิง
กูอีกแล้วเหรอ
เออเหลือมึงเนี่ย
เฮ้ยเอา200ดีกว่า
โบนัสแก้แล้วมั้งน่ะ
แกเนียแล้วบ้าง
โบนัสแก้แล้วมั้งวะไอ้โบนัสตายยังวะ
ตายแล้วโดนกูยิงแก
ตายแล้ว
เออยิงด้วย
เอ้ย
ปาดหัวแม่งเลย
ว่าบอกอันตรายใช่ป่ะคุณยิงดีกว่า
มาเหลือเท่าไหร่อ่ะ
74ใช่ว่าเมื่อกี้กูเห็นเลข7หรือเลข4เนี่ยแหละ
เชื่ออะไร
74หรือ 64ประมาณนั้นนะ
74 เออ74หรือ64เนี่ยแหละ จำไม่ได้
กูเห็นแวบๆมือ
เฮ้ยกลางเข้าได้เฮ้ยลุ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 ย
ไอ้เหี้ยกูโอ้กูตายเหี้ย
โอ้โห
นี่ไง
เอ้า เลิฟช็อต
มาสิ
ว่านะ
เอาอมไปไหนแล้ววะ
ดีว่ะ
อมแห้งแล้ว
ตาย
เยียดแม่ดูสองบังโอ้โหจังหวะ
เฮ้ยโบนัสมันอยู่เกิดเธออะเกิดเธอตรงถังขยะ
เอาแม่งเลย
เอาแม่งดิ
ตาเอตายแล้ว
เอาเฮีย love shot ละ ตัวนี้อยู่ B ตัวนี้อยู่ B
ย่องไปบีอยู่เนี่ย
ว่าแต่บีมาอยู่ตรงไหน
เข้ามาในห้องบีแล้วเนี่ย
อยู่ B เนี่ย
ตรงที่วางอ่ะ เนี่ยจีมาแล้ว
เฮ้ยเอาเว้ย
เอาเลย
ได้ยินเสียงแล้วเว้ย
ใครวิ่งวะ
อ้าว <laughs> โดนลูด
โบนะ
เอเคลูด
ไอ้เฮียแม่งยิงโคตรแรงเลยแม่งกึกกึกกึกล่วง
เฮ้ยโอ้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเป็นซากคนนั้นเหรอ เฮ้อ วันนั้นเล่นแบบนี้ไม่เป็นอ่ะ
ก็ต้องฝึกแล้วอย่างเงี้ย
ถอยไปได้เหี้ย
เอาไปอีกแล้วกลางไปอีกแล้ว
ไปทีไรตายทุกที
ไม่เชื่อกูว่ะ
เข้าได้ยัง
มาล่วงหมดเลยเฮีย
นี่ไง
เข้าไปตายหมดเลย
เฮ้ยบีออก เฮ้ยโอ้ ไอ้โหไอ้เชี่ยแม่งออกมาเป็นจอนยุทธเชอหลิวเฮียงเลยไอ้สัตว์ แม่งเลย
ทำไมวะทำไมกูโดนคนเดียวไอ้เหี้ย
โอมไปไหนไปตายไหน
ตายบีอ่ะ
เนี่ยเอาโอมเฮ้ยได้ยินเมื่อกี้เห็นชื่อโบนัสแบบวะ
โบนัสอ้อมหลังมา
อ้าว <laughs> โดนระเบิดตัวเองไอ้เหี้ย
โคตรเร็วอ่ะ
ปาระเบิดดักหน้าไอ้เหี้ย
ไม่ห้ามพี่อ่ะมันยาก
ยาก
แม่วิ่งกลับไปโดนระเบิดตัวเอง
แม่งวางแผนไว้แล้วเฮียโลไอ้เฮียวา
ไปไปไป
แฟนโฮ
ฉันระเบิดแล้วฉันระเบิดแล้วฉันระเบิดแล้ว ปาระเบิดแล้ว
โอ้โห
ระเบิด
อุ้ยกลางเพียบเลยเหี้ย เป็นร้อย
เฮ้ยโอ้โหกลางเต็มเลย
จะร้องไห้เลยกูไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ช่างแม่งหลบสวนและไอสัตว์
ตายเอาตายเอาเลยอ่ะ
นี่ลู่สองหัว
เอาเว้ยเอาเว้ยโบนัสปะวะโบนัสปะวะ
ใช่ปะ ใช่ไอถังขยะใครอะ ไปเอา ก็กูคล้องในถังขยะใครวะ
เนี่ย
อ๋อ VIP
VIP อยู่ดีๆก็เล่นไม่ขึ้นเนี่ย จากกระทันหันเนี่ย
สอง มึงว่าชนะปะ
แพ้
ยิงเรียกเขาด้วยนะเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ตกใจเยอะมาก
เอ้ยเฮ้ยมีลุ้นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโบนัสโบนัสโบนัส
เฮ้ยคน
โบนัส
เว้ยเว้ย
ปล่อยออกมาได้ยินเปล่าบอก
นี่ถ้ากูมี AK นะกูจะลองเล่นเลยเนี่ย
อ๋อ
ผมเลยปะ
ยังไม่ถึงนี่หว่ายศ
กูมี AK อะวะ
AK สีลายอื่นไม่มีไง
กูไม่มีติดกล้องนะไม่มีติด OE Tech อ๋อ
มัน
ปาระเบิดแฟลชใส่เพื่อน
เล่น
ไอ้เฮียโคตรเฮียเลย
แปลกๆไอ้เหี้ย กูว่าเล่น G36 ยังดีกว่าอีกเล่น AK
เอาละครับตอนนี้ก็ทำการดักไปแล้วสองมุม เขาได้ปาระเบิดเรียกศัตรูมาครับ ว่าเขาอยู่ซ้ายศัตรูก็ได้รู้แล้ว
เฮ้ยจะไปยังไงโอ๊ย
โอ้ยิงยิงเอาละป่าแน่
แอะ
หัวแตก
แรกไปได้
เอ้า
ไปหนึ่งนะฮะ
โอ้ยดูมันนอนถ่างขาน่าเกลียดมากเลย นอนมันตายอ่ะ
เฮ้ยฝั่งกันแล้วเว้ย
กูเป็นฝ่ายกันบ้างแล้วนะตอนนี้
กันไม่เป็น
กันอันแฟร์
ไปทางไหนวะเนี่ย
ไปหน้าอนุสาวรีย์ชัย
ตอนนี้ผมก็ได้จะขึ้นไปบีแล้ว
เอ้า ห้องโล่งด้วยไอ้เหี้ย
หน่วยคเนียวดันไดระวังปีกไกไว้ด้วย
กูเตงอ่ะ
วางหนึ่งวางหนึ่งวางหนึ่งไม่รู้ไอ้วางเสร็จ
หน่วยคเนียวดันไดระวังปีกไกไว้ด้วย
บีหนึ่งตัวครับปล่อยหลุดนะครับไม่ช่วยครับ
ก็คงจำเป็น
โอ้โห
ตรงไหน ตรงไหนเยอะโอม
บีกับกลาง
เฮ้ยเอมันจะมาถาเราแล้วช่วยด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยเนียนบี
เนี่ยตรงไหนวะ
หลังมาแล้วบีอ่ะ กูว่าแล้วแป่ง
ตกใจ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แป่ง
อีกตัวนึง
โอ้โห
โอ้โห แอบเพี้ยมาก ดูตัวพลิกเกมกูไอ้สัสดูสเต็ปเป็นไง
ไงล่ะครับโดดไม่มีพลาด
ดูอันแน่
เก่งกว่า
อันแน่เฮ้ยอันแน่
สไลด์จัมป์เนี่ย
อันแน่
เป็นไงล่ะ
เบอร์นั้น
นะโอ้อะไรอ่ะ
โหนะ เป็นไง แอะ
วันนั้นตกใจเฉยๆ ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
มาแม่งเจอ อภิมหาคอสโบกู
แคสเซิลกูมาแล้ว
อะไรนะ ยังไม่หิว ยังไม่หิวมันหิวตอนดึกๆนู่นน่ะ
เฮ้ยวางไม่มีคน
อ้าวจะเสียแล้ว
เอมา
บีก็มา ทั้งเอทั้งบีรวมกัน
ปิ้ว เอบีตอหม้อ ไอ้ว่าถือหน้าไม้ไหมอ่ะ อย่าบอกนะจะไปจิ้มอ่ะเอ้ามา
โมย
เอ้ามาหลังตอนไหนเนี่ย
ไอ้เชี่ยมาตกใจหมดเลย
ไอ้ใครยิงกูวะ มันอยู่ตรงไหนวะ
อ้าวไอ้วาสไนหน้าเอไอ้วาข้างหลังไอ้วาโอ้โหวิ่งไป ไอ้ลุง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 โอ้โหไม่ทัน กำลังจะบอกว่ามันมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายกูตัวหนึ่ง
ยังไง ว้า ปืนนี้ต้องระยะใกล้เลย
เพื่ออะไรวะ MP5
แอะ
MP5 ไอวามัน King of MP5 X Shop
เอ้ยฆ่าได้หนึ่งตัวเองเว้ย
เอสซิ
เล่นด่านนี้ไม่เป็นเว้ย
ผมนี่เปิดเพลง dubstep เลยครับ
เฮ้ยโอ้โหแฟนใครวะเจ็ดแม่งเลยหลงทางเลยสัตว์ เอเข้า
เอเนียนบีเนียนบีเนียนบีเนียน
บีเนี่ยมันตรงไหนวะ
นั่นแหละข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยโบนัสปะวะ เมื่อกี้กูยิงหัวใครวะเหมือนเห็นชื่อโบนัสใช่ปะหลังรถปะวะใช่ปะ
นั่นแหละ
ใช่
อ้าว
เออกูยิงกันจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
อ๋อหมดแล้วมั้ง
ไอ้วะเก็บให้หมดนะ เฮ้ยเสียงอยู่ใกล้ๆวะ
เองมาข้างหลังเนี่ย
นี่
นี่อ่ะเนียน
พี่เบบอกว่าไงให้ย้ายจุด
หลัง
มาแล้ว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 มาวิ่งเลยไปเฮีย
ไม่มันวิ่งไปนู่น
วันนั้นมาหลังเอดิ
ไปทำไมอ่ะ
ไอวาอยู่
มายิงวางอ่ะ
ไม่เอาไปแล้วซ่าไม่เอาจะตายห่า
บุ้ม
โอ้ไม่ทัน
ว้าลุยว้าสักตัวหนึ่งเออก่อนตายสักตัวหนึ่ง
<laughs> รัดล่วง คุณลุงพี่เกม จากเสมอกันกลายเป็นแพ้
เออ
เป็นการพิมพ์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะผม
โคตรพีค
เธอเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาชา
ไอ้เหี้ยไม่โดน
อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะบีบีบีเฮียโอ้บีตายโอ้ยวะ
ลนไอ้สัตว์ลน
เอหมดแล
กูเกือบ้ตายเย้ย
ว เอหมดแล้วไปเลย
วันมอวันมอ
ไม่เมื่อกี้มันหลงบีมาตัวหนึ่ง ตรงไหนมั่งบอกจุดหน่อย โบนัสโบนัสโอ้โหเอ้ย ไอโบนัสซากแล้วเอาหน่อย
แล้วตายแล้ว
อ้าว
เอ้า
หน้าเอหน้าเอ
กลางกลาง
ไอ
กลาง
นะฮะ
ว้าบอกไม่รู้ไม่ชี้กูแก้
ไอ้
โอ้ยเกือบเกือบ เกือบไอ้เหี้ยอีกจิ๊ดเดียวโห
มิลลิเมตรเฮีย
แล้วเริ่มเล่นได้ละ
เฮ้ยแฟดใครอีกแหละ อย่าให้กูหาต้นตอเจอนะ
เฮ้ยเย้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  ไปละ
เอเยอะมาก
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายว่ะ
โอมเข้าเลยโอมเข้าเลย
ไม่เป็นไร
ลวง
ซ้าย มุมสี่อะ
ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ผมเล่นไปยกขอไปแล้วครับ
กูจะไม่วิ่งแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวใครบาแฟดกูหาต้นตอก่อนไอ้สัตว์
ยก ออกมา อีโดมเลย
เฮ้ยกูอยากได้มอสเดสอะไร
แหม พอกูอย่างนี้ไปปลาเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยควายโง่ที่หายเลยทีม
เอเข้าแล้ว เอเข้าเอเข้าโอมี่ไปกู สวยโอมี่
ใครเขาปาแฟดเนี่ย
ไม่ใช่กู
เจอตองนะ
เฮ้ยโอมี่โอมไม่ช่วยกูเลย เหี้ยตาย
กูโดนแฟดอีกแล้ว
อะไร ใครปาวะ
ตัวฟรีตัว ฟรีฟรี
ถึงหนืดว่ะ ไอ้ลุง
มาเอาแล้วมาเอาแล้วมันฟรี
ไอ้ลุงไปเอาไอ้ลุง
ไปเอา
ไอ้ลุงเดินออกหน้าเดินออกข้างหน้าเออนั่นแหละ
วิ่งเงียบไปเลยวิ่งเงียบไปเลยไม่ต้องย่องหรอก
หันซ้ายหันซ้ายเฮ้ยจื้อ เฮ้ยจื้อ
มีฐานเหรอ
ตัวนี้อยู่ไหนวะ
นี่อะฟรี
โอ้นี่ไง
ไม่มันฟรีตัว
ตรงฐานตรงฐาน
เหรอ
ก็เป็นฟรีที่ขยับได้ไง
ไม่ขยับเนี่ยก็มันยืนฟรีอยู่เนี่ย
ไอ้วาไปเอาฟรีไปเฮียก่อนตาย เอาฟรีก่อนนะ <laughs> ยิงขยะ
เออไม่จึกเข้าหัว
ทนไม่ได้เพิ่มมันลั่นเนี่ย69แล้วไอ้เหี้ย มากูจะพีคแน่
ไม่ฟรีแล้ว
แน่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 พอกูวิ่งแล้วปลาแฟดใครวะไอ้สัตว์ โอมี่ใช่ไหม
โอ้มีเหี้ยมันดูปืนดิ
ใครวะไอ้เหยิดแน่เลย
ไอ้เหี้ยังไม่โดน
ใครเขาปาระเบิดอัดหน้ากู
ติดแค่
เหี้ยใครไว้สัตว์
โดนควิกว่ะ
เย็ดแม่ยิงกูจะเป็นบ้า
เซนว่ะเซนกินละล่างหัวเซนล่างหัว
ถังขยะถังขยะ
เอ้าหลัง
วางเอดีลากหัว
เรียบร้อย
ทำไมวันนั้นได้แต่เอสซีไว้เชี่ย
แปดแล้วนะ
18
มอสวะ
ไม่เราเรื่องอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบมอสเกือบมอสเอาให้ได้สักเอสแอสซิสสักประมาณ12 13อ่ะได้จะน่าจะได้มอส ตอนนี้สูงสุดเท่าไหร่วะ 11
ตรงนี้ดีกว่าวะ
เอ๊ะมาวะ
นะไอเด็กเหี้ยปลาแฟดไปอีกแล้ว
เอว่ะ
เหยินกลาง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  เฮ้ยสายมือสายมือสายกลางอ่ะ ออกกลางและซ้ายสุดอ่ะไอ้ขวาสุดอ่ะพูดผิด
เอนะเอนะเอนะเอไปนะเอแล้ว
โดนมนัดยิงไว้ใครวะ ตายห่าเลย
โอมเฝ้าให้หน่อย reload ก่อน หลังแตก
โอ้ยโบนัสไอ้เหี้ยโดนโบนัสยิง
ว้ายหนีแม่งตกใจ
ไอ้เหี้ยอมได้ <laughs> แย่งกันมาเอาตัวฟรีนะไอ้เหี้ย
เหลือไก่อยู่3ตัวไอ้
เฮ้ยฟรีหนึ่งเว้ย
อุ้ยตานี้กูว่าน่าจะได้สัก23 เปอร์ไอ้เหี้ยคะแนนกูต้อง3,000 กว่า ได้เปอร์หนึ่งอะได้ขึ้นเปอร์หนึ่งอะ
เฮ้ยบีตวง
ได้ปะ
ตายเฮ้ยบีหมดเลยไปเนียนไปเนียนไปเนียนบีไปเนียนบี
มาช่วยแล้ว
สี่หมดเลย
โอ้เยอะเยอะเยอะไอ้วะเต็มเลยเข้าแล้วเข้าอีกเข้าอีก
โอ้โหแม่งตาย
บีเต็มเลย เออโอ้โอม
โอ้โห
ไอโมชุก
ลุงอยู่ปะไปแล้ว ฮึบนี่เป็นไง รู้จักเบลาสไนอ่ะ
บียังอยู่เอกันอีกไอ้เหี้ย
นี่ไงมันต้องรอให้วางอ่ะเฮ้ย
วิ่งกันเป็นเพื่อนเลย
อ้าว แพ้เอ้าเอ้า ตู้หู
ดูทีมดิเหี้ยบอกบีแม่ง ฮะกูไม่รู้กูเช็คกลางก่อน
ไอ้บุ้งไอ้ลุงพิมพ์ดิ
บีโหลได้แปลว่าอะไรคือ
GG
เป็นโหลอะ
หรืออะไรวะเนี่ย
อยู่เปล่าเฮ้ยไปบีดิรู้
เนี่ยเหรอ
อ้าวกูเป็นหัวห้องมึงโดนแน่ไอ้สัส
ใช่เหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงแค้นมันเฉยอะ
ฮะมึงไปเลยสัตว์
เตะเตะเตะ
ไก่ไก่บิน
ไปเลยมึง
เฮ้ยเตะเตะมันดิเตะไอ้แก๊งมันอะไอ้แก๊งจอนอะ
ไปเลย เอ้าเฮ้ยโบนัสกูขอโทษกูขอโทษ
แดะวันนั้นออกห้อง
อ้าว เอาแล้วอย่างนี้ต้องย้ายห้องแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเตะโบนัสอะเอ้ย
ไปให้หมด
อ้าวไปย้ายห้องไปเหี้ยสละห้องทิ้ง
ในห้อง ไป
อ๋อมึงจะเคลียร์ห้องเหรอ
ไปทิ้ง
ได้แต่วันนั้นได้
เฮ้ยขอโทษ
ไปอยู่ทีมอื่นเลยนะ
ไม่ใช่ที่อื่นเลยนะ
ได้เอาได้เลยดิได้หมดอ่ะ
อยู่คนเดียวด้วย
เอาได้
เออไปอยู่เลยจริงๆให้หัวแตกเลย
ไปแต่กูหาห้องให้หาห้องให้ ตามมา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 
เอาด่านที่เราเล่นนะที่มันมีใน SF1 ได้ไหม
โอ้
เออเออเออ
เอองั้นหาให้ก็ได้เอาใหม่นะ
พวกอะไรพวก
เราเทียมแล้วกัน
Desert อะไรอย่างเงี้ยเออพวกดาวเทียมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีนะดาวเทียมอ่ะ
โอ้ยห้องนี้มันเต็มว่ะ
เราจะเข้าใจแบบนั้นมากกว่าไง
วาช่วยหาดิ
กูหาอยู่
กูมีแต่ห้องเต็มอ่ะ มาเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันโอ้เซิร์ฟหนึ่งดูแล้ว
เซิร์ฟหนึ่งดูแล้วไม่มี
เฮ้ย Desert Desert โอ้ไม่ได้โอ้เอ้ยไม่ได้ตามมาตามมาได้วะ
ห้อง
ห้องหนึ่งเอ้ย channel หนึ่งห้องโอ้ไปเต็มแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอห้องแล้วตามกูมาเด็ก
6 ต่อ 6ไอ้เหี้ย
นะ
เจอห้องกูแล้วมาเด็ก
เออนี่ไงโอ้ยเยี่ยมึงสร้างเองเลยเออรอได้
ไอ้เหี้ยแม่งสร้างเองไอ้สัส แนวสี่ห้องแปด ห้องเดิม
ไม่มีเพื่อนเหรอ
ก็เดี๋ยวเพิ่มเพื่อนนี่ไง
มีโบนัสมีเพื่อน
เพิ่มเพื่อนไปเด็ก โบนัสรับเพื่อนด้วย
ไปฝั่งโน้นไป
เฮ้ยเอาโบนัสเข้าแคนด้วยเว้ย
อะไรวะ
ฉันไก่
แคนกากแคนกาก
เออ เย่
ต้องเข้าวะ
แม่งเข้าอะไรแล้วแต่
แล้วแต่โบนัส
เดี๋ยวแม่งหาว่ากูสายอีกอะไอ้เหี้ย
กดก็ได้อะ
บอกดิกูไม่ได้อยู่ทีเอ็กเดียวมึงโอ้ดิ
อ้าว
มึงเป็นใคร
ไม่อยู่ทอกเดียวกัน
บอกดิมึงพิมพ์กูไม่ได้อยู่ในทีเอสแล้วมึงรู้ได้ไงกูอยู่ในทอ
เฮ้ย ยศดอกเลยเว้ยยศดอกแม่งกล้าย้ายฝั่งใช่ปะ
ไอ้เหี้ยกดผิด
ดูแคนกูก่อนดูแคนกูก่อน
แกนห่าแล้ว
ถังขยะไอสัตว์
โน้ตมันก็เหมาะกับมึงอยู่แล้ว
เออ เก็บซากไอ้ขยะ
ไม่ใช่หมายถึงมึงอะขยะ
อ้าวไอ้เหี้ยถังขยะไอสัตว์รีไซเคิลอ่ะบิน
เฮ้ยพีมึงอะหัวไปแล้วไอ้เหี้ยไป
<laughs>